ฟ้าหม่นฝนพรำเมื่อยามย่างเข้าสู่เขตฤดูหนาว ส่งผลให้อากาศวันนี้เย็นสบายโดยไม่ต้องใช้เครื่องปรับอากาศ วันหยุดเช่นนี้การได้นอนทำตัวสบายๆใต้ผ้าห่มอุ่นๆบนที่นอนนุ่มๆโดยไม่ต้องกลุ้มเรื่องงาน น่าจะเป็นความสำราญที่สุดแล้ว เมื่อบรรยากาศไม่อำนวยให้ออกไปไหน ทำให้ได้มีเวลาหยุดมองดูความสุขเล็กๆที่เรียบง่ายรายรอบตัว เจ้าแมวสี่สีพี่น้องนอนกอดกันเป็นกลุ่มโดยมีเจ้าบีหนึ่งเป็นพี่ใหญ่มีเจ้าไทเกอร์เป็นพี่รอง และมีเจ้าส้มจิ๋วเป็นน้องเล็ก โดยมีแม่จมูกแดนเป็นเจใหญ่ศูนย์รวมใจของทั้งสามแมว นี่สินะที่เรียกว่าความสุขของครอบครัว นอกจากอ้อมกอดที่อบอุ่นของพ่อแม่แล้วอ้อมกอดของพี่น้องน่าจะเป็นความอบอุ่นรองลงมา อันนี้ หมายถึงคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะจ๊ะ พยากรณ์อากาศวันนี้ข้างนอกมีฝนโปรยปรายส่วนข้างในมีมวลความสุขปกคลุมไปทั่วบ้าน อบอุ่นดี ถ้ามีสาวๆคนไหนไม่รังเกียจแมว ประตูบ้านเปิดแล้วมาเลี้ยงแมวด้วยกันนะฮะ